ติ วันนี้มินอยากกินปลากะพงทอดราดน้ำปลาทำให้กินหน่อยดิ
ปลากระพงทอดราดน้ำปลาเลยเหรอ มีน เมนูนี้เนี่ยมีรู้ไหมมันมีเพื่อนเราอะเพื่อนคนจีนอะ มันบ่นนะว่ามันเบื่อเมนูนี้มากเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
คือพวกคนจีนพวกเนี้ยเป็นคนที่เขาอาศัยอยู่ในเมืองไทยมา นานแล้วอะ5-6 ปีใช่ไหมลูกเขาก็เรียนที่นี่ใช่ไหมก็จะมีความคุ้นเคยกับร้านอาหารไทยเมืองไทยเป็นอย่างดี มันถามว่าคนไทยอะชอบกินเมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลาขนาดนี้เลยเหรอทำไมเมนูนี้เนี่ยถึงเป็นเมนูแนะนำของร้านอาหารทุกร้าน
อ้าว แล้วติว่าไงอ่ะ
เออมันก็จริงอะเนาะ คือถ้าเกิดไม่เอาร้านเฉพาะทางไม่เอาร้านแบบร้านอาหารปักใต้ร้านอาหารเหนืออะไรอย่างเงี้ยเป็นร้านซีฟู้ดร้านทั่วๆไปอะ ในพัทยาบ้านเราในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ก็เมนูนี้ก็เป็นเมนูแนะนำของทุกร้านจริงๆนะ
ใช่ใช่ เราก็ลืมนึกไปเลยเนาะ
คือที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเนี่ยติก็บอกว่าติก็ไม่รู้แต่ติคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลอื่นเนี่ยนอกเหนือจากการที่ว่าเฮ้ยคนไทยชอบกินเมนูนี้นะปลากระพงทอดราดน้ำปลาเนี่ย คือติคิดว่ามันน่าจะติก็บอกมันว่าติคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับ ลักษณะเฉพาะตัวของคนไทยกับรสชาติอาหารไทยอ่ะ คือพวกเราอ่ะคนไทยอ่ะกินอาหารอ่ะถ้าเกิดมื้อนึงอ่ะเอาแบบให้อร่อยอร่อยถูกปากเลยนะมีนใช่ไหมมันต้องมีครบทุกรสชาติใช่ไหม เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดมีจานผัดจานทอดจานแกงจานซุปโหยมีไหนจะพวกแบบ อะไรอ่ะพวกน้ำพริกอีกอ่ะใช่ไหมเครื่องเคียงผักสดจิ้มน้ำพริก ต่างๆอ่ะ ใช่ไหม เหมือนกัน ปลากระพงทอดราดน้ำปลาเมนูนี้เหมือนกันคือถ้าเราจะกินให้อร่อยอ่ะ เมนูนี้เราต้องกินกับอะไรมีนเราต้องกินกับ อย่างอื่นด้วยใช่ไหมกินกับแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวกินกับส้มตำทะเลยำไข่แมงดาหมึกไข่นึ่งมะนาว น้ำพริกปูไข่ จิ้มผักสดต้องหลากหลาย นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการที่เราได้กินเมนูเนี้ยมื้อนี้เนี่ยเรากำลังได้กินกับคนหลายๆคนนะ
อืมใช่ใช่
ถูกต้องไหม เรากำลังได้กินกับครอบครัว กับเพื่อนฝูง เรากำลังได้ใช้เวลาดีๆด้วยกันนะ ถูกต้องไหมได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะรายล้อมไปด้วยแบบความอบอุ่นนะของครอบครัวใช่ไหม คือเมนูนี้เนี่ยบางทีจะลุกขึ้นมาทำเองอ่ะมันก็แบบ มันก็หน้ามันหัวฟูอ่ะใช่ไหมบางทีมันก็เลยเป็นเมนูที่เหมาะที่ต้องมากินที่ร้านหรือเปล่า สุดท้ายติก็เลยบอกเพื่อนไปว่าจริงๆแล้วคนไทยอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบกินเมนูนี้ขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราได้กินเมนูนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าวันนั้นอ่ะเราไม่ได้นั่งกินอยู่คนเดียว เราจะกินไปด้วย ครอบครัวอยู่กับครอบครัวเพื่อนฝูงเนาะพูดคุยกันใช้เวลาวันหยุดด้วยกันวันดีๆด้วยกันเต็มไปด้วยความอบอุ่นพูดคุยกันสนุกสนานกันใช้เวลาด้วยกัน มันน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ้าวโม้ไปโม้มาเสร็จพอดีเลยเป็นไงมีนน่ากินไหม
โอ้ น่ากินจังเลย
อ่ะลองกินดูลองกินดู เมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลา นะ
อืม อร่อยนะ
กินเยอะๆอร่อยก็กินเยอะๆไปเลย
เออ แล้วสุดท้ายเพื่อนติว่าไงอ่ะ
สุดท้ายเนี่ยมันก็บอกว่าโอ้โห ต่อไปนี้เนี่ย มันจะไม่เบื่อปลากระพงทอดราดน้ำปลาละ มันจะสั่งมากินทุกครั้งที่มันไปกินร้านอาหารเลย มันฟังเรื่องเล่าของตีแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหปลากระพงอร่อยขึ้นเยอะเลยมีมันว่าอย่างนี้เว้ย <laughs> แต่ว่ามีนอะ ฟังติเล่ามาขนาดนี้แล้วเนี่ยมีนยังจะนั่งกินอยู่คนเดียวอยู่อีกเหรอฮะ